สวัสดีครับวันนี้เรามาเริ่มติวกันเลยนะครับไม่ให้เสียเวลาเลยทีเดียว โอเคนะครับ ไปดูต่อครับ วัตถุจะจมหรือลอยในของเหลวโอ้โหอันนี้น่าสนใจมากเลยครับ วัตถุจะจมหรือลอยในของเหลวหนูจำไว้เลย มันขึ้นอยู่กับสมบัติเรื่องความหนาแน่นครับ คราวนี้ถ้าใครจำได้เรื่องสสารครับ สสารคืออะไรคือสิ่งที่มีตัวตนสัมผัสได้แสดงว่ามันมีมวล มวลแปลว่าอะไรเนื้อครับ เนื้อของสสารโอเคนะครับสองมันต้องมีอะไรครับ มันต้องมีปริมาตร ปริมาตรคืออะไรคือความจุ หรือจะบอกว่าเป็นขนาดก็ได้เพราะฉะนั้นถ้ามันมีปริมาณมากปริมาตรมากก็แสดงว่าขนาดของมันใหญ่ถูกไหมครับ แต่คราวนี้คุณจะสื่อเรื่องอะไรครับคุณจะสื่อเรื่องของมวลกับปริมาตรนี่แหละถ้าเราเอามวลตั้ง หารด้วยปริมาตรมันจะเกิดค่าค่าหนึ่งขึ้นครับเราเรียกว่าความหนาแน่น เพราะฉะนั้นมวลเนี่ยอาจจะหน่วยเป็นหน่วยเป็นกรัมก็ได้ เพราะฉะนั้นถ้าใช้มวลเป็นกรัมปริมาตรต้องเป็นลูกบาศก์เซนติเมตร เห็นไหมครับ หรือถ้าเราจะใช้มวลมีหน่วยเป็นใหญ่ขึ้นหน่อยเป็นกิโลกรัมอันนี้หน่วยก็จะเป็นลูกบาศก์เมตร เห็นนะครับลูก คราวนี้มันเกี่ยวอะไรกับของกลมของลอย นะสมมุติครูมีลูกเปตอง อ่าครูมีลูกเปตองนะครับโอ้ยเป็นเหล็กแน่นอนครับโยนลงน้ำแน่นอนครับจม แต่แปลกไหมครับสมมุติว่าลูกเปตองหนักเท่าไหร่ดี อ่าครูไม่รู้น้ำหนักลูกเปตองนะสมมติว่าสองกิโลกรัม น้ำหนักของลูกเปตองโยนลงไปน้ำสองกิโลกรัมจม บางคนให้เหตุผลว่าที่มันจมเพราะมันหนักอันนี้ผิดเลยนะ ผิดเลยนะมันไม่ได้จมเพราะว่า เพราะว่ามันหนักแต่มันจมเพราะเรื่องความหนาแน่นคราวนี้ดูยังไงจะจมจะลอยครูแนะนำอย่างนี้นะครับ ง่ายๆก่อนหนึ่ง ถ้ามันวัตถุใดจะจมหรือจะลอยหรือลอย หรือปริ่มด้วยซ้ำไปนะครับหรือปริ่มเดี๋ยวครูอธิบายอีกทีหนึ่ง จมลอยหรือปริ่มขึ้นอยู่กับอะไรครับขึ้นจากความหนาแน่นแล้วดูยังไงเทียบกับอะไรก็คุณเอาไปลอยในไหนอะ คุณถ้าคุณเอาไปลอยในน้ำอ่ะสมมตินี่เป็นน้ำหนูต้องจำค่านี้เอาไว้นะครับ จำไว้จนกระทั่งจบม หก เลยนะครับ มาดูครับ น้ำมีความหนาแน่นนะครับคุณครู อาจจะใช้ค่านี้เป็นค่าตัว D ดีไหม เป็นตัวย่อเนาะ มวลก็คือตัว M เนาะ ปริมาตรคือ V ครูครับ M มาจากอะไรครับมาจากคำว่า mass แปลว่ามวลนั่นแหละครับโอเคนะครับ ส่วน V มาจากคำว่า volume volume เนี่ยเราจะแปลแปลว่าเสียงก็ได้นะเหมือนเมื่อเราเราเร่ง volume อย่างนี้เป็นต้น หรือแปลว่าปริมาตรก็ได้นะครับ โอเคคราวนี้มาดูต่อครับ แล้วน้ำมีความหนาแน่นเท่าไหร่ น้ำมีความหนาแน่นเท่าไหร่นะครับน้ำมีความหนาแน่นหนึ่งกรัมต่อหนึ่งลูกบาศก์เซนติเมตรเอานะครับน้ำมีความหนาแน่นหนึ่งกรัมต่อหนึ่งลูกบาศก์เซนติเมตรนั้นหมายความว่า อะไรก็ตามที่มีความหนาแน่นมากกว่าน้ำจะจม ก็คือมากกว่าหนึ่งนั่นแหละจะจม อะไรที่มีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำก็จะลอย ช้าๆนะครับ และอะไรก็ตามที่มีความหนาแน่นเท่ากับน้ำจะลอยปริ่ม สามตัวนี้ครับ ครูอธิบายอย่างนี้ครับ สมมุติ มีสสารชนิดหนึ่งหรือมีวัตถุชนิดหนึ่งเนี่ยมีมวลดูนะครับมีมวลห้า ห้ากรัม มีปริมาตร ห้าลูกบาศก์เซนติเมตรสมมุตินะโอเคนะครับเพราะฉะนั้นเราเข้าสูตรนะครับ D เท่ากับ M ส่วน V นะครับ D เท่ากับ M ส่วน V M คือกรัมตัวนี้ก็คือห้ากรัมนะครับแทนค่าเลย V ก็คือห้าลูกบาศก์เซนติเมตร เพราะฉะนั้นตอบหนึ่งกรัมต่อหนึ่งลูกบาศก์เซนติเมตร เห็นไหมฮะ และแสดงว่ามันเท่ามีความหนาแน่นเท่ากับน้ำสิแล้วรอยปริ่มน้ำเป็นยังไงดูตรงนี้ครับสมมตินี้มีน้ำ แล้วนี่คือผิวน้ำคำว่าปริ่มน้ำคือลอยเสมอน้ำอย่างนี้เลยนะครับ ลอยเสมอน้ำอย่างนี้เลยเรียกว่าปริ่ม แต่คราวนี้ครูเปลี่ยนใหม่ครับสมมุติว่าวัตถุมีมวล มีมวลห้าสิบกรัม มีปริมาตรครับมีปริมาตรยี่สิบห้าลูกบาศก์เซนติเมตร เพราะฉะนั้นเราจะหาความหนาแน่น D เท่ากับ M ส่วน V ตรงนี้นะครับ สูตรอยู่ตรงนี้นะครับ D เท่ากับ M ส่วน V ความหนาแน่นคือ D นะครับ ก็จะเท่ากับห้าสิบกรัม ต่อยี่สิบห้าลูกบาศก์เซนติเมตรซึ่งมันจะออกมาเป็นเท่าไหร่ครับสองใช่ไหมครับสองกรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตรเอาอธิบายอีกนิดนึง กรณีที่เขาไม่ได้เขียนเลขอะไรไว้ตรงนี้ครับให้เข้าใจว่าคือเลขหนึ่ง ความหมายของครูอธิบายตรงนี้ก็ได้นะครับ สองกรัมต่อหนึ่งลูกบาศก์เซนติเมตร อธิบายตรงนี้ได้ว่าถ้าเราเอาสิ่งนั้นมาหนึ่งลูกบาศก์เซนติเมตร มันจะมีมวลสองกรัมนี่คือความหมายของเขาครับ โอเคนะฮะ แต่ถ้าเป็นน้ำเนี่ยครับน้ำหนึ่งกรัมต่อหนึ่งลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับหนึ่งกรัมต่อหนึ่งลูกบาศก์เซนติเมตร หมายความว่าอย่างไรครับหมายความว่า ถ้าเอาน้ำมาหนึ่งกรัมเขาจะมีมวลหนึ่งลูกบาศก์เซนติเมตร เพราะฉะนั้นถ้าเอาน้ำมาสิบลูกบาศก์เซนติเมตรเขาก็จะมีมวลสิบกรัม หรือพูดง่ายๆก็คือว่าคุณมีน้ำมีปริมาตรเท่าไหร่ก็จะมีมวลเท่านั้น เพราะฉะนั้นถ้าเขาถามว่าน้ำหนึ่งลิตร มีมวลอ่าหนักเท่าไหร่ ตอบไปเลยครับ หนึ่งลิตรแสดงว่า หนึ่งลิตรแสดงว่ามีปริมาตรเท่าไหร่ครับ หนึ่งพัน ลูกบาศก์ อ่า หนึ่งพัน มิลลิลิตรถูกไหมครับหนึ่งลิตรเท่ากับ หนึ่งพัน มิลลิลิตร เหมือนกับหนึ่งกิโลเมตรมี หนึ่งพัน เมตรนั่นแหละครับคล้ายๆแบบนั้น โอเคนะครับ หนึ่งกิโลเมตรมี หนึ่งพัน เมตรหนึ่งลิตรมีหนึ่งอ่า หนึ่งพัน มิลลิลิตรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับคราวนี้คำถามก็คือว่ามิลลิลิตรกับกรัมเนี่ยมันอันเดียวกันนะลูกนะจำไว้นะ เอ้ยขอโทษครับ อ่าไม่ใช่ครับแก้ไขตรงนี้ อ่าหนึ่งมิลลิลิตรกับลูกบาศก์เซนติเมตรเนี่ยความหมายเดียวกัน get นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเขาบอกว่าน้ำที่มีความหนาแน่นหนึ่งกรัมต่อหนึ่งลูกบาศก์เซนติเมตรเนี่ยถ้าเกิดเขามีปริมาตร หนึ่งพัน ลูกบาศก์เซนติเมตร ก็แสดงว่าเขามีมวล หนึ่งพัน กรัมด้วยซึ่ง หนึ่งพัน กรัมก็คืออะไรครับหนึ่งกิโลกรัมนั่นเองเห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีข้อสอบเคยมีข้อสอบถามว่า โค้ก โค้กครับ หนึ่งจุดสองห้า ลิตร หนึ่งจุดสองห้า ลิตรเทน้ำออกเอ้ยเทโค้กออกแล้วเอาน้ำใส่ลงไปแทนที่ ก็จะได้น้ำ หนึ่งจุดสองห้า ลิตรถูกไหมครับ เขาถามว่าน้ำที่ใส่ลงไปมีน้ำหนักมีมีมวลเท่าไหร่ก็ตอบเลย มีมีมวลเท่ากับเอ่อ หนึ่งเอ่อหนึ่งเอ่อมีมวล หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ กรัมเห็นไหมครับเพราะว่าหนึ่งลิตรคือ หนึ่งพัน ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น หนึ่งจุดสองห้า ลิตรก็คือ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ซึ่ง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ก็คือ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ กรัมอ่าลูกบาศก์เซนติเมตร เพราะฉะนั้นเมื่อเอากฎว่าคุณมีปริมาตรเท่าไหร่คุณมีมวลเท่านั้นดังนั้นถ้าคุณมีปริมาตร หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตรก็แสดงว่าคุณมีมวล หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ กรัมด้วยหรือก็คือเท่าไหร่ครับ หนึ่งจุดสองห้า กิโลกรัม เก็ตนะลูกนะ ใครตามไม่ทันรีดูอีกครั้งหนึ่งนี่คือเหตุผลว่าทำไมครูทำเป็น YouTube นะครับโอเคคราวนี้ หน้านี้ครูขออนุญาตย่อให้เหลือเนื้อหานิดเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นหนึ่งเมื่อกี้คุณครูบอกว่ามีจม มีลอย มีปริ่ม นะครับ ตอนนี้ครูเอาง่ายๆก่อนนะครับ สมมุติว่า ของเหลวนั้นอ่ะของเหลวนั้นนะครับคือน้ำ แล้วเมื่อกี้ครูบอกแล้วน้ำมีความหนาแน่นหนึ่งกรัมต่อหนึ่งลูกบาศก์เซนติเมตร เพราะฉะนั้น สิ่งใดก็ตามที่มีความหนาแน่นมากกว่าหนึ่งก็จะจม มากกว่าหนึ่งนะครับถ้ามากกว่าหนึ่งจม ถ้าน้อยกว่าหนึ่งลอย และถ้าเท่ากับหนึ่งลอยปริ่ม อ่ะคราวนี้มาดูครับปริ่มคือแบบนี้วาดรูปไปแล้วรอบหนึ่งปริ่มคือลอยเสมอน้ำและถ้าเกิดลอยล่ะก็แปลว่ามีส่วนทั้งส่วนที่ลอยและส่วนที่จมอย่างนี้นะครับ ไอ้แบบนี้ไม่มีนะลูกนะอันนี้เขาวาดเอาส่วนจมเนี่ยไม่ต้องวาดเลยนะครับก็คือลงไปก้นเลยอย่างนี้เก็ตนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าความหนาแน่นมันมันมากกว่าหนึ่งนิดเดียวเช่น อันนี้หนึ่งกรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตรใช่ไหมมันอาจจะ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง กรัมต่อหนึ่งลูกบาศก์เซนติเมตรคือความหนาแน่นมากกว่านั้นนิดเดียวมันอาจจะอยู่สภาพ อยู่ตรงนี้ครับกึ่งจมกึ่งลอยซึ่งนักเรียนเรียนมัธยมอาจจะได้เรียนนะครับคราวนี้ จบหน้านี้ไปนะเพราะฉะนั้นจบแล้วว่าวัตถุจะมีจะลอยหรือจะจมในของเหลวใดก็ตาม ของเหลวใดก็ตามนะครับจะขึ้นอยู่กับความหนาแน่น เพราะนั้นมีคนบอกว่าลูกเปตองนะครับสมมติมันหนักสักหนึ่งสองกิโลกรัม โยนลงไปในน้ำจมแน่นอนครับ อ่าจมแน่นอนเพราะอะไรครับมันมีความหนาแน่นมากกว่าน้ำอย่าไปตอบว่ามีน้ำหนักมากกว่าน้ำนะ ทำไมครับเพราะลูกเปตองลอยน้ำได้ถ้าคุณเอาไปตีเป็นรูปขัน เห็นไหมครับเอาลูกเปตองไปตีใหม่เป็นรูปขัน คราวนี้ถามว่าไปตีเป็นรูปขันอะไรเพิ่มขึ้นมวลเท่าเดิมนะ เพราะเนื้อสารเท่าเดิมแต่สิ่งที่เพิ่มเติมคือปริมาตรเห็นไหมครับ เห็นไหมเพราะฉะนั้น D เท่ากับ M ส่วน V ใช่ไหม ถ้าเกิดว่าปริมาตรมวลสักสิบ ปริมาตรยี่สิบแสดงว่ามันได้เท่าไหร่ครับน้อยกว่าหนึ่ง น้อยกว่าหนึ่งก็จมไอ้ลอยเห็นไหมครับแต่ถ้ากับ D เท่ากับ M ส่วน V แล้ว M เท่ากับยี่สิบสมมุตินะ ปริมาตรสิบ โอ้โหอย่างนี้จมแน่นอนครับเพราะหารออกมาได้สองมันมากกว่าหนึ่งเห็นไหมฮะ แต่ถ้าเกิด D เท่ากับ M ส่วน V แล้ว M เท่ากับยี่สิบสมมุตินะแล้ว V เท่ากับยี่สิบอ่ะอย่างเงี้ยเท่ากับหนึ่งแสดงว่าปริ่มน้ำแน่นอนเห็นไหมครับเช่นเดียวกับของเหลวใดๆก็ตามยกตัวอย่างเป็นข้อสุดท้ายเดี๋ยวจะยาว สมมุติวัตถุหนึ่งครับมีมวลนะครับห้าร้อยกรัมดูดีๆนะครับห้าร้อยกรัมมีปริมาตรมีปริมาตรนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยลูกบาศก์เซนติเมตร หนึ่งพันห้าร้อยลูกบาศก์เซนติเมตร ถ้าเกิดว่าเอาไปลอยในของเหลวอ่าไปลอยในของเหลวนะครับที่มีความหนาแน่น ที่มีความหนาแน่นเท่ากับ เอาสักห้ากรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตรไม่ใช่น้ำแล้วนะ ถ้าน้ำนี่จะต้องเป็นหนึ่งกรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตรถูกไหม ถ้าเกิดเป็นของเหลวที่มีความหนาแน่นห้ากรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตรจะจมหรือจะลอย เราก็ต้องมาหาความหนาแน่นของตรงนี้ก่อนเพื่อเอาไปเปรียบเทียบกับความหนาแน่นของตัวนี้ ตอนนี้เรามีอย่างนี้นะครับ นี่ของเหลวนี่มีความหนาแน่นห้ากรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตรตีความก่อนนะลูกหนึ่ง ถ้าเจ้าเจ้าตัวเนี้ย มีความหนาแน่น น้อยกว่าห้าแสดงว่าเป็นไงครับต้องลอยแน่นอน แต่ถ้าอันนี้เจ้าเจ้าตัวนี้ มีความหนาแน่นเท่ากับห้าอ้าวอันนี้แสดงว่ามันปริ่มแน่นอนนะครับ แต่ถ้ามันมีความหนาแน่น อ่ามากกว่าห้าโอ้โหอันนี้จมแน่นอนคราวนี้เรามาดูว่าจมหรือลอยครับ D เท่ากับ M ส่วน V M เท่ากับเท่าไหร่ครับห้าร้อย V เท่ากับเท่าไหร่ หนึ่งพันห้าร้อย เอาศูนย์ตัดศูนย์ไปก่อนนะครับห้า หนึ่ง ห้า ห้า สาม สิบห้าเหลือหนึ่งส่วนสาม หนึ่งส่วนสามก็คือหนึ่งตั้งหารด้วยสามไอตัวเศษส่วนเนี่ยตรงนี้มันหมายเครื่องหมายถึงเครื่องหมายหารนะ เพราะฉะนั้นก็คือข้างบนเนี่ยคือตัวตั้งข้างล่างคือตัวไปหารก็เอาหนึ่งหารด้วยสามเศษจุดเติมศูนย์ สาม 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 สามไปเรื่อยๆเนาะ เพราะฉะนั้นโอ้โหความหนาแน่นแค่ ศูนย์จุดสามสาม เป็นไงครับ มันน้อยกว่าห้าเพราะฉะนั้น เอาวัตถุเนี่ยไปลอยในของเหลวนี้มันลอยแน่นอน โอเคนะครับ ไปดูต่อ อันนี้เรื่องคลื่น เรื่องคลื่นเดี๋ยวเราจะต่อในในคลิปที่สองนะครับเพื่อไม่ให้คลิปนี้ยาวเกินไปนะครับ โอเคครับวันนี้สวัสดีครับต่อรอดูต่อคลิปที่สองในข้อนี้นะครับ